อนุทินย้ำคนไทยใช้ชีวิตปกติได้แล้วไม่จำเป็นจะต้องประกาศโควิดเป็นโรคประจำถิ่น สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้พบกับบุ๋มในวันที่ 13 มิถุนายนปี 2565 นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก่อนหน้านี้นะคะบุ๋มก็ได้ลงคลิปไปนะคะว่าจะมีการประกาศให้ยกเลิกการใช้หน้ากากอนามัยหรือว่าเปิดแมสได้ทั่วประเทศนั่นเองนะคะวันนี้นำความคืบหน้ามาฝากกันแล้วนะคะทางด้านนายอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มาเพิ่มเติมความคืบหน้านะคะว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องถอดแมสหรือไม่นะคะก่อนไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 65 ที่ผ่านมานะคะนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้กล่าวว่าประเทศไทยควบคุมโควิดได้อย่างดีองค์การอนามัยโลกชื่นชมให้เป็นแบบอย่างส่วนที่ถามว่าตอนนี้คนไทยจะดำเนินชีวิตกับโควิด -19 ได้อย่างปกติหรือไม่ต้องตอบว่าได้เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นข้อห้ามอย่างเช่นสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเปิดหมดแล้วแต่การประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นนั้นไม่จำเป็นจะต้องประกาศวันเวลาเพราะทุกวันนี้ก็เหมือนอยู่ในโรคประจำถิ่นแล้วเนื่องจากไม่ต้องตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางออกนอกประเทศคนเข้ามาก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวไม่ต้องตรวจเชื้อและกำลังพยายามยกเลิกระบบ Thailand Pass ทั้งหมดซึ่งตอนนี้ยกเลิกในคนไทยแล้วเราดำเนินนโยบายเช่นนี้เข้ามาเดือนที่ 2 แล้วยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีเพราะเตรียมการป้องกันต่างๆให้ประชาชนในประเทศหมดแล้วและคนที่มาจากต่างประเทศก็ผ่านระบบคัดกรองที่เข้มแข็งของกรมควบคุมโรคจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าจะประกาศหรือไม่ประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเราก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติได้มากแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกหน่อยนะและในส่วนของเรื่องหน้ากากอนามัยก็พิจารณาแล้วนะคะว่าหากอยู่ในบ้านกับคนที่เรารู้จักรู้ว่าไม่ได้ไปมีความเสี่ยงที่ไหนมาก็ถอดหน้ากากคุยกันได้แต่ถ้าไปที่สถานแออัดมีคนมากมายในห้างสรรพสินค้าในร้านอาหารระหว่างรอคิวก็สามารถใส่หน้ากากเอาไว้ได้ หรือไปประชุมสัมมนาห้องประชุมมีคนเยอะถ้าไม่รู้จักไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาบ้างก็ให้ใส่หน้ากากเท่านั้นเองขอสิ่งเดียวอย่าให้ขาดคือความร่วมมือของประชาชนเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้ประคับประคองสถานการณ์ต่างๆให้สมบูรณ์สร้างดุลยภาพทางสาธารณสุขเศรษฐกิจสังคมและการใช้ชีวิตได้เต็มที่และนี่ก็เป็นคำกล่าวของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเองนะคะซึ่งใครที่รอวันที่จะประกาศวัน ถอดแมสนะคะไม่ก็คือยกเลิกการใส่หน้ากากอนามัยนั้น คือเขาจะไม่ประกาศนั่นเองนะคะ คือเราให้เราเนี่ยใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะคะ ส่วนใครที่ใช้ชีวิตปกติแล้วก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ส่วนตัวบุ๋มนั้นยังนะคะ คือก็ยังใส่หน้ากากเหมือนเดิม พกเจลอะไรเหมือนเดิมไม่ไปในที่ที่มีคนเยอะพลุกพล่านนั่นเองนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะโอเคค่ะสำหรับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ